สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องเอมมี่ยูสคาร์อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะบอกเลยว่าจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคันนี้เป็นรถบ้านที่เข้ามาสดๆร้อนๆกันเลยนะคะเป็นรถ Ford นะคะ Everest คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะคะเป็นตัว Limited ปี 2010-2011 คันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งาน 216,000 โลนะคะบอกเลยนะคะว่าได้รถบ้านสภาพดีนะคะเป็นรถครอบครัวนะคะไว้ใช้งานกันเลยทีเดียวบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะกระแสของ Ford นะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนโฉมไหนนะคะ generation ไหนนะออกมาก็ค่อนข้างที่จะฮิตเลยค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะตอนนี้นะคันนี้เลยนะคะ 349,000 บาทนะคะราคาเราขายอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะสำหรับใครนะที่อยากได้รถครอบครัวนะคะที่ผ่อนอยู่ประมาณ 5-6 พัน 6,000 นะคะคันนี้ ต้องเข้ามาดูคันนี้กันเลยนะคะเป็น Ford นะคะ คันนี้นะคะราคานะคะดีมากๆ 349,000 บาทนะคะ 349,000 บาทนะคะเป็นรถบ้านนะคะเจ้าของเดิมใช้รักษาเป็นอย่างดีดูแลเป็นอย่างดีนะคะบอกเลยว่ารับประกันเลยเรื่องสภาพนะคะ สมบูรณ์นะคะอันนี้คือสภาพที่เข้ามา สดๆกันเลยนะคะเข้ามาสภาพนี้กันเลยนะคะให้ดูสดๆกันเลยนะคะว่ารถเข้ามาสภาพนี้สมบูรณ์ขนาดไหนนะคะได้ป้ายทะเบียนนี้กันเลยนะคะยอหญิงงองู2204กรุงเทพมหานครนะคะสำหรับใครที่สาวก Ford นะคะเอเวอเรสต์รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ คันนี้นะคะภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะหมดปีหน้ากันเลยทีเดียวหมดปี 2566นะคะภาษีพรบเพิ่งต่อมานะคะยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่มาด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปไล่ชมเลยดีกว่า ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะไฟเดิมเลยนะคะจากตัวรถเลยดูไฟค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะคะแค่ขัดนิดหน่อยเนี่ยรับประกันเลยว่าใสเงาวิบแน่นอนนะคะกระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมของ Ford นะคะตา Ford แล้วก็มีประทับ เอเวอเรสต์นะคะสวยงาม นะคะแล้วก็มีไฟ LED ด้านหน้าให้นะคะซึ่งเจ้าของเนี่ยน่าจะไปติดเพิ่มมานะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้นะคะ คันนี้มันสีบรอนซ์ทองนะคะราคาดีมากๆเลย 349,000 บาท นะคะผ่อน 6,000 บาทนะคันนี้นะ Ford Everest นะคะ มาส่วนของล้อแม็กกันบ้างดีกว่าคันนี้เป็นล้อแม็กอลอยนะคะเป็นล้อแม็กเดิมแท้จากศูนย์นะคะแล้วก็พร้อมยางมิชลินนะคะปี 2020 ยางใหม่เลยนะคะยางนี่วิ่งได้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะคะรถครอบครัวผ่อน 6,000 ยางใหม่ภาษีพรบเพิ่งต่อบอกเลยว่าตอบโจทย์ครบแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างของตัวรถนะคะ ดีมากๆนะคะราคาดีมากๆเลยนะเดี๋ยวพาชมภายในกันเลยดีกว่านะคะ มาค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของภายในของด้านรถคันนี้แล้วนะคะบอกเลยนะว่าภายในเนี่ยให้ดูกันสดๆเลยนะว่าเป็นรถที่สภาพเพิ่งเข้าเลยนะคะเบาะนี่คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเราทำการปรับสภาพนะคะทำสปาเบาะทุกๆอย่างเนี่ยบอกเลยว่าเบาะต้องกลับมาเรียบเนียนสวย 100% แน่นอนค่ะ นะคะ ให้ดูเลยนะคะว่าความสดๆนะคะรถเข้ามาวันแรกนะคะสภาพก็ เป็นอย่างที่เห็นเลย นะคะเดี๋ยวรอการชงปรับสภาพเสร็จสมบูรณ์ขึ้นมาบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้จะกลายเป็นรถที่สวยงามเลย1คันนะคะ พวงมาลัยนะคะหุ้มหนัง ของเดิมจากตัวรถเลยนะคะคันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ 216,662 กิโลนะคะคันนี้มาพร้อมกับหน้าจอมาให้นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของแอร์อนาล็อกค่ะ ที่วางแก้วน้ำนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ขับ 2 ค่ะ ประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้าส่วนคนขับ1บานปรับออโต้นะคะกระจกมองข้างนะคะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าเราให้ดูกันสดๆเรียวๆเลยนะคะราคาขายอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะมาค่ะตรงนี้นะคะเราอยู่ในโซนของห้องที่นั่งด้านหลังนะบอกเลยว่าเป็นรถ7ที่นั่งนะคะที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะสำหรับ Ford Everest นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะตัว Limited นะคะคันนี้นะด้านหลังนะคะมีที่วางแก้วน้ำให้นะคะแล้วก็มีแอร์ให้สำหรับด้านหลังนะคะไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะเวลานั่งรถเดินทางไกลๆบอกเลยว่าแอร์เย็นเร็วทันใจแน่นอนค่ะ ราคาดีงามขนาดนี้นะคะบอกเลยว่ารีบมาจับจองกันเลยนะคะกับราคาขาย 349,000 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาทต่อเดือนเริ่มต้นเลยนะคะผ่อนได้นานสูงสุดถึง84งวดด้วยกันนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย multi reflector นะคะมากับตัวรถคันนี้เลย นะคะ สวยงามนะคะคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะคะ ให้ดูด้านหลังกันเลยชัดๆกันเลยนะคะว่าสภาพดีงามสมบูรณ์แบบน่าใช้งานนะคะสำหรับ Ford นะคะ Everest เครื่องยนต์ 2.5 นะคะคันนี้ ปี 2010-2011 นะคะสำหรับใครที่อยากลองขับนะคะมาลองขับลองชมรถจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยซอย 95 นะคะเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ คันนี้บอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะคะ พร้อมออกเดินทางได้เลย นะคะ ไม่มีรอย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับสีกรอไม้มาแน่นอนนะคะ รับประกันเลยนะคะ 100% นะคะ สภาพดีที่สุดเลยนะคะคันนี้นะ สภาพคือที่สุด นะคะ เอกสารต่างๆ book service มีนะคะคุณลูกค้าขา book service มีนะคะ มาเลือกชมมาลองขับกันได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ นะคะเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ เรามีรถให้ท่านเลือกมากกว่า 300 ถึง 400 คันกันเลยทีเดียวนะคะมาลองชมลองขับรถกันได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาเดินทางดูรถนะคะ ตอนนี้เราก็มีบริการนะคะเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย เลยนะคะ แม้แต่บาทเดียวฟรีนะคะ ย้ำว่าฟรีกันเลยทีเดียวนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ